ครับ วิทยากรท่านสุดท้ายนะครับนะฮะ ปริญญาโทนะครับจาก AIT นะครับแล้วก็ในบริษัท IIC นะครับก็มีงานที่เกี่ยวข้องกับงานก่อสร้างทางด้าน Geotechnical อยู่ค่อนข้างมากนะครับ งานหนึ่งก็คืองานที่ทางพี่ประเทืองจะได้นำเสนอให้เราทราบวันนี้นะครับ ขอปรบมือให้พี่ประเทืองอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ และก็สวัสดีอาจารย์ ทั้งสองท่านนะครับ ของ อาจารย์วรากรนี่ก็สอนผมตั้งแต่ปริญญาตรีนะและอาจารย์นพดลนี่สมัย AIT นะครับ ก็ได้ทั้งสองท่านมาเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาให้ผม <laughs> นะครับ ในส่วนของทาง โครงการที่ผมจะนำเสนอเนี่ยจะเป็นเรื่องต่อเนื่องจากทางช่างใหญ่พิสุทธิ์ <coughs> โทษนะครับ ก็คือในเรื่องของกำแพงป้องกันน้ำท่วมนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะไปโฟกัสเอาที่ โหมดของทางด้าน industrial พวกโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ก็คือว่าทำไมเราถึงต้องการในตัวป้องกันน้ำท่วม ในส่วนของ สภาพ <coughs> เนื่องจากปี 54 เนี่ยมีวิกฤตของป้องกันน้ำท่วม ของน้ำท่วมค่อนข้างมาก แล้วก็พบว่า ตัวพื้นที่นอกจากบ้านเรือนที่เสียหายแล้วเนี่ย เราก็ยังเจอปัญหาเรื่องของนิคมอุตสาหกรรมหลายๆแห่ง มีปัญหาไม่ว่าจะเป็น สหรัฐนคร หรือว่าเป็นโรจนะ หรือว่าเป็นนวนครเป็นไฮเทคต่างๆนะครับ ก็ทำให้ทางเราสูญเสียในเรื่องของพื้นที่ กำลังผลิต ในของเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นสภาพของน้ำท่วมที่ โรจนะนะครับ มีสูงถึง2 เมตรครึ่งถึง3 เมตรนะครับ ซึ่ง ก็ต้องปิดโรงงานไปเลยนะครับ ครับ แม้แต่โรงพยาบาลก็เหมือนกันนะครับ ก็มีโดนน้ำท่วมในที่ต่างจังหวัด สิ่งที่ ผมอยากจะ ขอพูดนิดนึงก็คือในเรื่องของโรงพยาบาลเนี่ยเป็นสิ่งที่เรา ในทางการเกิดภาวะน้ำท่วมเนี่ยเป็นผล ที่เสียหายมากสำหรับทางด้านหน่วยโรงพยาบาลหน่วยสุขภาพนะครับ เพราะว่าอย่างภูมิพลคราวที่แล้วที่เรา เกิดน้ำท่วมเนี่ยหนึ่งต้องอพยพผู้ป่วยนะฮะผู้ป่วยที่อยู่ในระดับที่เป็น อายุรกรรมธรรมดาก็คงจะไม่ค่อยมีปัญหาอพยพได้ หรืออุบัติเหตุที่ไม่เยอะมาก ก็สามารถจะอพยพได้แต่ถ้าเกิดเป็นผู้ป่วยที่อยู่ใน ICU พวกนี้จะเป็นอันตรายในการเคลื่อนย้าย แล้วก็ความเสี่ยงในการที่เขาจะเสียชีวิตค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของการป้องกันพื้นที่น้ำท่วม ในอนาคตผมก็อยากเห็นหน่วยงานของรัฐโฟกัสไปที่ส่วนของ ทางด้านโรงพยาบาลที่ จะต้องดูแลผู้ป่วยนะโรงพยาบาลเนี่ยนอกจากเสียหายในเรื่องของทางด้าน property เรื่องของ ทรัพย์สมบัติหรือว่าอะไรต่างๆแล้วเนี่ยเรายัง recover กลับมาได้ช้า นะ ครับก็ในส่วนของภูมิพลนี่เราเสียทั้ง generator ต่างๆเราต้อง backup ไม่มี power ที่จะ supply อุปกรณ์ต่างๆทางการแพทย์เราเสียหาย ไปมากนะฮะอันนี้ผม พยาบาลหรือหมอเองก็ต้องเดินทางอาศัยรถทหาร GMC เข้าไปทำงานเพื่อดูแลผู้ป่วยนะฮะสุดท้ายก็ต้อง อพยพไปที่ต่างจังหวัดนะสัตหีบหรือต่างๆแม้แต่ศรีราชเองในช่วงนั้นที่ยังไม่ได้โดนน้ำท่วมแต่ก็ขอบคุณครับ ก็มีแผนที่ย้าย ผู้ป่วยไปที่ราชบุรีนะฮะอันนี้ก็เป็นปัญหาที่อาจจะบางท่านอาจจะทราบแล้ว บางท่านอาจจะไม่ทราบนะฮะ ก็คือขอเรียนว่าสิ่งที่เราจะต้องป้องกันน้ำท่วมนอกจากพื้นที่ของชุมชนเนี่ย เราจะมีพื้นที่ของทางด้านอุตสาหกรรมมีพื้นที่ของทางด้านการแพทย์ นะฮะหรือว่าโรงเรียนต่างๆโรงเรียนอาจจะหยุดเรียนได้แต่ว่าทางการแพทย์เนี่ยค่อนข้างจะมีประเด็นเยอะนะครับ เราสูญเสียทางด้าน transportation นะฮะทางด้านถนนหนทางต่างๆนะแล้วก็เรื่องของสนามบินที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นก็เกิดในสมัยปี 54 นะฮะ ความสูญเสียทางเศรษฐกิจค่อนข้างสูงนะไม่ใช่แค่เรื่องของต้นทุนในการ ผลิตที่เสียหายนะครับในเรื่องของทางผู้ได้รับบาดเจ็บ ล้มตายก็มีแล้วก็ในเรื่องของสภาพอาหารที่ต้องแย่งกันกินน้ำดื่มก็เป็นปัจจัยที่สำคัญเมื่อภาวะเกิดน้ำท่วมนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของ ตัวที่ผมพูดไปแล้วคือเรื่องของ power เรื่องของ healthcare ต่างๆนะครับที่ มันจะเกิดเมื่อ ผลกระทบค่อนข้างในวงกว้างนะครับ ในส่วนของ SME หรือ Industrial Estate เองต่างๆเนี่ยก็จะมีผลนะว่า เครื่องจักรเสียหายกำลังผลิตไม่ได้ต้อง recover ประมาณ 6 เดือนถึง 8 เดือนเพราะสั่งเครื่องจักรใหม่นะฮะแล้วก็ insurance ก็จะเพิ่มขึ้น อันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่ว่าเขาเองก็จะมีความ ผู้เป็นเจ้าของโรงงานเองก็จะกลัวในเรื่องของว่าจะเกิดเหตุอย่างนี้อีกหรือไม่นะฮะ เขาจะสูญเสีย อัตราการผลิตหรือว่าสูญเสียทรัพย์สินเขาแค่ไหนเพราะฉะนั้นการเลือกพื้นที่ในการลงทุนทำนิคมอุตสาหกรรม หรือว่าในการพื้นที่ตั้งโรงงานใหม่ก็จะเป็นปัญหาที่ ผู้ลงทุน กังวลมากนะฮะญี่ปุ่นกังวลที่ต้องย้ายนิคมอุตสาหกรรมไปจากที่โรจนะจากนวนครไปอยู่ที่กบินบุรีหรือต่างๆหรือโคราชแต่ว่าผมว่า ก็จะได้ทราบว่าหลังจากนั้นเองเนี่ยกบินบุรีเองก็มีปัญหาน้ำท่วมนะสิ่งที่เขาหนีไปก็ยังไปเจอข้างหน้าเพราะว่ามันมีปัญหาทางด้าน climate change เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเรื่องของการจัดการน้ำที่ยังมีปัญหา อันนี้ก็ต้อง หวังว่าทางหน่วยงานของรัฐจะมีการ จัดเตรียมระบบที่ดีขึ้นมี warning system ที่ดีขึ้นมีการดูแลอย่างทั่วถึงนะครับอันนี้ก็หน่วยงานของรัฐเองก็ผมก็มองว่าปัญหา การ organize การสั่งงานเรื่องการป้องกันน้ำท่วมเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจว่าอยู่ในความรับผิดชอบของใครเป็นหลักในการสั่งการ นะฮะกรมโยธาก็ดูแลในส่วนของพื้นที่เศรษฐกิจ แต่ว่าส่วนอื่นๆที่ไม่ใช่ตรงนั้นใครจะดูแลใครจะสั่งการในการช่วยนี่ผมก็ยังมีปัญหา ถ้าเรายังรัฐบาลไทยเรายังไม่ปรับปรุงเรื่องนี้นะครับ ครับ ส่วนกลับมาที่ตัวดีไซน์ของ flood wall นะครับ flood wall ที่เราจะดีไซน์เนี่ยสิ่งที่เราต้องพิจารณา ในการดีไซน์คือเรื่องของ design flood level เราใช้ design flood เท่าไหร่นะฮะ ในหลังจากน้ำท่วมปี 54 ก็มี วิศวกรหลายท่านหลายหน่วยงานที่เข้ามา involve แล้วก็ไจก้าเองก็เข้ามา ก็มาคุยกันว่าน้ำท่วมปี 54 คือเท่ากับ return period ของ flood 100 ปีนะครับ ก็ในการดีไซน์เราก็จะดีไซน์ ให้มากกว่าปลอดภัยกว่า โดยใช้ flood 100 ปีเป็นตัวเกณฑ์นะครับ แล้วก็มีfreeboard เพิ่มขึ้นไปอีก 50 เซนต่างๆ แล้วเพื่อป้องกัน คือจริงๆแล้วประกันบริษัทประกันก็จะมีคำถามว่าดีไซน์100 ปีเนี่ย return period พอหรือไม่นะฮะเขายังมีความเสี่ยงอยู่ 1%ในเรื่องของดีไซน์100 ปี เขายังอยากได้design period 500 ปี ซึ่ง มันก็มีคำถามว่าคุณดีไซน์ 500 ปี คุณ ลดความเสี่ยงของตัวประกันภัยเอง แต่ว่าคนลงทุน คุ้มค่าไหมมีความเป็นไปได้ในการทำอย่างนั้นหรือเปล่า ก็ยังมีการถกเถียงกับทางบริษัทประกันค่อนข้างมากครับ ต่อไปในเรื่องของ ground condition นะฮะจะเป็นดินอ่อนดินแข็งหรือเป็น medium stiff ก็แล้วแต่นะฮะก็ต้องมาพิจารณานะสิ่งที่เราต้องพิจารณาเรื่องของ site constraint อย่างที่ท่านช่างใหญ่พิสุทธิ์ได้พูดไปแล้ว เรื่องของ สิ่งข้างเคียงที่อยู่ในแนวป้องกันน้ำท่วมนะฮะชุมชนหรือว่า ตัวโรงงานเองก็แล้วแต่นะนี่ก็จะเป็นทำให้รูปแบบของตัว flood wall จะเปลี่ยนไปนะครับในเรื่องของตัว flood wall type ต่างๆ ที่จะใช้ขึ้นอยู่กับทั้ง ground condition ทั้งเรื่องของ site constraint นะครับในเรื่องของ stability ของ flood wall เองในเรื่องของรับแรงด้านข้าง ในเรื่องของการ control seepage นะครับก็จะเป็นรูปแบบที่เราต้องพิจารณานะครับ อย่างที่เรียนไปแล้วว่า consequence ของการเกิด failure ของ flood wall เนี่ยมีปัญหามีผลกระทบค่อนข้างกว้าง เพราะว่ามันจะต่างกับ retaining wall ที่รับดินธรรมดา เนื่องจากน้ำเป็น fluid มันไหลไปได้ตลอด แล้วก็control ได้ยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย loss ที่เกิดจากการ flood wall failure อย่างที่แคทารีนาหรือนิวออร์ลีนเนี่ยก็จะมีปัญหาให้เป็น case study ได้อย่างดีว่าผลกระทบเป็นวงกว้างขนาดไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณาในการออกแบบนะครับ ครับในส่วนของการดีไซน์เองเนี่ยของ flood wall ก็เกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานหลายหลายปาร์ตี้ที่ต้องเข้ามาเกี่ยวนะในเรื่องของ ทีมไฮดรอลิกเองทีมของทางด้าน geotech หรือ structure ที่เข้ามาร่วมงานกัน หรือว่าในเรื่องของภาค ทีมก่อสร้างที่ต้องมาช่วยกันเลือกรูปแบบที่ว่าเราทำแล้วทำได้ในเวลาทำใน เหมาะสมกับ condition ในเวลานั้นๆนะครับ ในการเลือกของ Design Parameter นะที่เกี่ยวข้องในการ evaluate นะครับที่ต้องพิจารณาเมื่อกี้มาถึงเรื่อง constructability review นะอย่างของเราเนี่ยที่เราพยายามเอามาใช้ในงานงวดที่เราทำครั้งที่ผ่านมาเนี่ยกรอบเวลาเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาเนี่ย กันน้ำได้ในระดับหนึ่งสร้างได้เร็วนะฮะ ทำทุกอย่างให้เสร็จภายใน 8 เดือน เพื่อการ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นมาในปลายปี 55 อะไรนั้นนะครับ เพราะอย่างที่ช่างใหญ่พิสูจน์ว่าไม่มีใครการันตีได้ว่าปี 55 จะมีน้ำท่วมใหญ่เหมือนปี 54 หรือเปล่า เพราะฉะนั้นทุกโรงงานเราก็ต้องป้องกันความเสี่ยงตัวเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น criteria ที่ใช้ในการออกแบบนะครับ เรื่องของ overall slope stability นะฮะ เรื่องของ factor safety ที่พิจารณาในเงื่อนไขต่างๆ เป็น normal operation หรือเป็น extreme condition นะฮะ เรื่องของ sliding เรื่องของ ตัว bearing capacity ของ embankment เอง ถ้ามีการผสมใช้ระหว่าง embankment กับตัว sheet pile นะครับ หรือว่าตัวของ pile พวก anchor anchorage ต่างๆ พวก ที่ทาง รังสิตเราก็ใช้ของ ตัว pile anchor นะครับ ครับ อันนี้ในส่วนของทางอเมริกาก็จะพูดถึงตัว type ของ flood wall ที่เป็น retaining wall แล้วก็มีตัว cut off wall ด้วยเป็น sheet pile หรือวัสดุอย่างอื่น ปัจจุบันนี้ก็มีพลาสติก sheet pile ก็มีนะครับ แต่ว่าราคาค่อนข้างแพงแล้วก็รูปแบบที่ 2 ก็คือเรื่องของ I-pile ในอเมริกาเรียก I-pile ก็คือเป็นคอนกรีต sheet pile หรือเป็น steel sheet pile แล้วก็ทำด้วยคอนกรีตหล่อด้านบนนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของตัว braced sheet pile ที่ใช้ในพวก งานริมน้ำมากๆนะครับ แล้วก็มีตัว anchorage นะครับ เดี๋ยวเราจะไปว่ากันในตัวที่เราเลือกใช้นะครับ ในส่วนของงานสำรวจเจาะสำรวจดินในโครงการนะฮะเมื่อกี้ที่เราพูดว่าเราต้องมีทราบ ground condition เพราะนั้นเราก็ต้องมีการสำรวจเจาะดิน เพื่อทราบ ground condition soil profile ใน layer ต่างๆ ดูในเรื่องของความแปรปรวนของชั้นดินนะครับมีการวางตัวอย่างไร มีการกำหนด design parameter ที่ใช้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการประเมินในเรื่องของตัว seepage นะฮะว่ามีความเสี่ยงในการเกิด seepage force แค่ไหน อันนี้ต้องขอเรียนว่าจริงๆแล้วเคสของทาง flood wall ที่ ในพื้นที่ในเมืองหรือในนิคมอุตสาหกรรมเนี่ย seepage อาจจะไม่เยอะเท่ารุนแรงเท่ากับงานเขื่อนงานเขื่อนเป็นสเกลใหญ่ที่มี hydraulic head ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้น seepage จะสำคัญมากแต่ของในทางพวกนี้เนี่ย head น้ำแค่ประมาณ2-3 เมตร เต็มที่ก็ 4 เมตรเนี่ยมันก็ไม่เยอะไม่รุนแรงนะ soil boring เป็นสิ่งที่เราทำนะฮะแต่ว่า เพื่อเก็บ soil strata กับ collect sample แล้วก็ในส่วนของ in situ test ต่างๆ ในเรื่องของ soil mechanics นะฮะทำ SPT หรือ field shear ก็แล้วแต่ อันนี้ผมในฐานะที่นานๆผมได้มาพูดอาจจะขอรบกวนนิดนึง เรื่องของ SPT เนี่ยเป็นสิ่งที่เราใช้กันมานาน แต่ว่า ในฐานะที่ผมเป็นดีไซเนอร์เนี่ยผมไม่ค่อย happy กับการใช้ หา shear strength จาก SPT เท่าไหร่นะcorrelation ก็นานมามากแล้วเราก็ยังไม่มีการอัปเดตเท่าไหร่นะครับสองก็คือในเรื่องของตัว human error เนื่องจากการตอก SPT ไม่ว่าจะเป็น คุณจะพันเชือกกี่รอบนะฮะเราก็ไม่รู้เพราะคนงานไปทำเราใช้สามขาส่งไปทำ มันก็ทำของมันไปปกตินะฮะซึ่ง energy ที่ลงก็ไม่ได้ว่าจะแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย ในผมดีไซน์ทางด่วนเนี่ย ชุดแรก ทีมแรกทำดีไซน์ไป ปรากฏว่า SPT เนี่ยมาแบบโอ้โหสูงมากเลย เข็มก็สั้น พอมาส่งปาร์ตี้หลังมาทำใหม่ reboring ใหม่ SPT ไปคนละเรื่องเลยต่ำเข็มก็ต้องยาวขึ้นอันนี้ก็เป็นผลกระทบ พอเราเป็น turnkey design ปุ๊บมันก็กลายว่า cost ของ foundation เนี่ยเพิ่มขึ้นมากในสเกลงานเมกะโปรเจกต์ใหญ่ๆแต่ว่าอันเนี้ยมันในเทอมของ geotechnic เมืองไทยเนี่ยผมว่ามันต้องปรับเปลี่ยนในเรื่องของวิธีการสำรวจ investigation แล้วว่าคุณจะใช้ SPT ก็ได้ แต่คุณต้องมีวิธีการที่จะกำจัด human error จากการทดสอบในสนาม คุณจะทำยังไงในการที่กำหนดให้มันเป็น free fall ได้ไหมลด human error ในการ control energy ที่ลงในตัวบวกเขานะครับ แล้วก็ correlation ที่ทำเนี่ยควรจะ อัปเดตได้แล้ว ผมมองว่ามัน มหาลัยไทยเรามี แข็งแกร่งมากแล้วเนี่ยมันน่าจะมีการ develop reconfirm กันหลาย ๆ อย่าง ซึ่งตอนนี้เองผมก็ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ก็ที่ผมยังใช้ได้อยู่สม่ำเสมอก็คือเรื่องของ field shear ที่พอจะช่วยได้นะส่วนของ unconfined compression test นี่ก็ แทบจะเชื่อไม่ได้เลย เพราะว่ามัน การ take sample soil ออกจากตัวกระบอกก็ ถ้าคุณไปเห็นคุณจะรู้สึกแบบโอ้โหคุณปล่อยคนงานนะปล่อยมันเป็นโค้งงอเป็นแบบ disturb เก็บมาด้วยกระบอก undisturb แต่ว่าพอมัน extrude มาเนี่ยมัน disturb ตลอดนะครับ อันนี้ก็เป็น เราก็อยากจะเห็น improvement นะฮะบริษัทที่ทำดีก็คงมีพอสมควร แต่ว่าบริษัทที่ no name หรือว่าพวกเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ สร้าง เขาเรียกอะไร sample ที่มาแล้วแบบเราเชื่อถือไม่ได้เลยก็มีเยอะมากบางทีผมดีไซน์ผม neglect ค่าที่ได้มาจากใน boring log เลยมันไม่ realistic เรื่องของ lab ในการทำ shear strength test นะฮะเรื่องของ console เพื่อทำประเมินของ settlement ของ dike นะครับ แล้วก็เรื่องของ force ที่ acting on wall นะครับก็ เรื่องของ earth pressure เรื่องของ water pressure หรือว่า earthquake ที่ใช้ในกรณีที่เป็นโซนที่มีพื้นที่ earthquake นะฮะอย่างของโรจนะนี่เราก็โดนบังคับให้ทำเรื่อง earthquake เพราะว่าทางโรงงานนานาชาติพวกเป๊ปซี่หรือว่าเป็นของโรงไฟฟ้านะฮะของกลุ่มที่ Gulf นี่เขาก็อยากจะรู้ว่าเราต้องพิจารณาเรื่องของ earthquake เข้าไปด้วยในการดีไซน์นะครับ เหลือเวลา 5 ทีเดี๋ยวผมจะรีบพูดอย่างรวดเร็ว เรื่องของ wind เรื่องของ wave นะครับ อันนี้ก็เป็น earthquake ที่ใช้ อันนี้เป็นตัวอย่างของโรจนะนะครับ Flood wall flood level ที่เกิดที่โรจนะคือบวก 5 MSL นะฮะ ดินเดิมอยู่ประมาณบวก 1.3 ถึง 3.8 3.8 นี่คือตรงบริเวณโซน dike นะครับเราก็มีdesign freeboard อีก 50 เซนเป็น minimum เพราะนั้นตัว ใต้ cap beam เราก็คือประมาณบวก 5.5 แต่ว่าเรา design top เลยเนี่ยที่บวก 6 นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นในส่วนของโรจนะว่าเราก็มีการทำ soil boring แต่ว่าเนื่องจากเวลาที่มันมีจำกัดนะฮะในระยะทำงานก่อสร้าง design and build เนี่ยภายใน 8 เดือน เพราะฉะนั้นนี่เรา boring ถ้าจะปล่อยให้ทำ ทั้งหมดถี่ๆก็คงทำไม่ได้นะฮะพื้นที่ของโรจนะที่จะต้องทำ flood wall ทั้งหมดนี่คือ 77 กิโลระยะทางนะครับ เพราะฉะนั้น แค่ทำ boring กิโลละหลุมนี่ก็ 77 หลุม มันก็ ค่อนข้างจะใช้เวลานานแล้วนะ อันนี้เราก็เข้าใจ เพราะฉะนั้นเราก็พยายาม มีข้อมูลพอที่จะดีไซน์ได้ อันนี้ไม่ใช่ทั้งหมดนะนี่แค่ส่วนหนึ่งโรจนะมีอยู่ 3 โซน โซนหนึ่งซึ่งเราก็ทำเราก็ให้เขาเป็นทำนะฮะทุก 1 กิโล เราอยากจะทำถี่กว่านั้นก็คงไม่ไหวแล้ว ทีมงานก็ทำไม่เสร็จแน่ๆดินที่นู่นก็จะแปรปรวนนะฮะมีsoft clay ค่อนข้างลึกบ้างที่ 11 เมตร 50 12 เมตร เออบางที่ก็ไม่มีเลย มีบางฮะช่วง 1.5 ถึง 3 หรือก็เป็น stiff clay เลยนะฮะนี่ก็เป็น สภาพพื้นดินของโรจนะค่อนข้างจะแปรปรวนมากนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัว soil profile ของทางด้านโซนโรจนะนะครับ มีsoft spot เป็นบางโซนนะฮะแล้วก็เป็น medium stiff clay กับ stiff clay อันนี้ก็จะเป็นตัว typical ของ soil profile นะครับเราก็ได้ประเมินเรื่องของ soil boring log มาเราทำประเมินเรื่องของ shear strength ประเมินของ permeability เท่าไหร่ฮะแล้วก็มีทำ field perme เพื่อหาวิเคราะห์seepage ด้วย แล้วก็มีการทำคอนโซลเพื่อมา ประเมิน settlement ของตัว dike นะครับ ที่โรจนะเรามีการใช้sheet pile vary ในแต่ละโซนนะฮะใช้ 6 เมตร 8 เมตร ถึง 10 เมตร นะแต่ว่าเราจะเจอดินอ่อน มากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับอันนี้ก็คือรูปแบบของทางนิคมอุตสาหกรรมโรจนะกับ นวนครจะคล้ายกัน เนื่องจากว่าตัวนิคมเองสมัยก่อนก็มีตัว polder dike ของตัวเองอยู่แล้วนะครับ ในการก่อสร้างเราก็จะไป shape ตัว embankment นั้นลงเพื่อให้รถจักร เครื่องจักรนี้เข้าไปยืนได้แล้วปักตัว sheet pile นะฮะเราเลือก sheet pile เพราะว่าหนึ่งทำงานได้รวดเร็ว การที่จะปัก 77 กิโลให้ได้เสร็จภายใน 8 เดือน 9 เดือนเนี่ยมันต้องใช้อะไรที่ทำงานได้เร็ว กัน seepage ได้ ให้ความมั่นใจในระดับหนึ่งนะสิ่งที่ดีเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของ อย่างที่แคทริน่าหรือว่าทางนิวรีเนี่ย recommend การใช้ I pile เอ้โทษครับ T pile T wall ซึ่ง เป็น rigid structure แล้วก็ มี cut off wall ต่างหากดีมาก แต่ว่าใช้เวลาการก่อสร้างนานเราก็คงใช้ไม่ได้นะแล้วก็มีการวิเคราะห์เรื่องของ slope stability ต่างๆนะ overall ในเคสต่างๆที่ผมให้ไปแล้วนะครับในผมก็จะให้ดูว่าเรามีการวิเคราะห์นะครับมีการ เคสที่มีน้ำเข้ามา เราก็มีการพิจารณา neck เหล็กในส่วนของ ที่อย่างที่ต่างประเทศก็คือว่ามีการ sheet pile move มี gap ของน้ำเข้าไปทำให้ไม่เกิด friction ในโซนที่อยู่ ตรงนี้นะก็ของต่างประเทศก็จะคือจะ neck เหล็กใน part นี้ไปเลยจะให้ circle เริ่มจากโซนที่ เกิด tension crack ออกไปนะครับเราก็พิจารณาในโหมดต่างๆ แล้วก็พิจารณาของ seismic พิจารณาความลึกของ sheet pile เพื่อ ในแง่ของการ seepage ว่าน้ำที่เข้ามาสามารถจะให้เป็น pump station ของทางโครงการเนี่ยสามารถ control ได้นะครับ ความยาวของ sheet pile ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องของ seepage อย่างเดียว ขึ้นอยู่ในเรื่องของตัว stability ของตัว sheet pile เองด้วยนะครับเป็น free standing นะฮะแล้วก็วิเคราะห์ settlement ของตัวคันทาง อันนี้ก็คือรูปแบบของ sheet pile ก็ ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ตัว wall นะฮะก็อันนี้เป็นตัวอย่างของการก่อสร้างนะครับ ก็คือในเรื่องของการปัก sheet pile เนี่ย ความจำเป็นของมันก็คือการต้องมี guide wall เพื่อให้รักษาในแนวดิ่ง และ จอยให้อยู่ด้วยกันได้นะฮะรักษา alignment ของตัว sheet pile เพราะว่ามันอยู่ได้ด้วย แผ่นหนึ่งกว้าง 1 เมตร แต่ว่าจะมี water stop ที่ว่านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเราต้องให้ขบให้ water stop ขบกัน ถ้าเกิดมันอ้าเนี่ยมันก็จะน้ำจะ leak ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อเสีย ของการใช้ sheet pile ที่ว่าเรายังมีปัญหาเรื่องของจอยมาก เพราะฉะนั้นก็คือเรามีจอยทุกๆ 1 เมตร การที่จะทำให้มันทำงานได้คือต้องปักให้มันชิดกัน แล้วก็ water stop ทำงานได้ดีนะครับ ก็จะมีทั้ง ใช้ทั้งชีตเขาเรียกเครื่องปักนะฮะ ก็จะมีทั้งการ modify ใช้ PC 400 บ้าง PC 300 บ้าง ที่หาได้ แล้วก็ใช้ตัว mobile crawler crane ที่หา คือของโรจนะเนี่ยเรา 77 กิโลเนี่ยเรา import เครื่องจักรมาจากสิงคโปร์ เราต้องใช้ประมาณ 20 กว่าชุด เพื่อให้ปักได้เสร็จภายใน 8-9 เดือนนะครับ ในของทางนวนคร 20 กิโลเราก็ปักกัน ใช้เครื่องจักรประมาณ ผมเข้าใจว่า 7-8 ชุดนะครับ ทุกอย่างก็พยายามลักษณะใช้ของการทำ precast จากโรงงานมานะฮะ ส่วนของตัว cap beam เองแล้วก็มีทั้ง precast และหล่อในที่นะครับ อันนี้ก็เป็น shape ของ embankment ที่เมื่อเสร็จแล้วนะฮะก็คือ มี earth bund มีตัว cap beam มี sheet pile นะครับ แล้วเราก็ทำตัวข้างบนเป็นตัว laterite หรือว่า crush rock เพื่อ cover เพื่อไม่ให้เกิด shrinkage crack ที่ตัว earth bund แล้วก็ตัวข้างๆเนี่ยเราจริงๆก็ ให้ปลูกหญ้าทำ sodding เพราะว่าการที่เราไม่คุมมันเนี่ยด้วยพืชหรือว่าด้วยตัว หินคลุกหรือว่า laterite เนี่ยก็จะทำให้เกิด shrinkage crack ในตัว earth dike ได้นะครับ สิ่งที่สำคัญของโครงการก็คือ ความมั่นใจนะครับ ผู้ลงทุนเจ้าของโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมอยากมั่นใจว่า sheet pile ตรงนี้ใช้แล้วกันน้ำได้จริง เพราะนั้นมันก็ต้องมี test section เกิดขึ้น นะครับมีการขังน้ำทำ test section ไปให้อันนี้ก็คือตัวน้ำที่ขังถึงระดับที่ design level แล้วก็ดูว่ามี leak ออกมาไหมนะฮะแล้วก็มี test ให้ทาง โรงงานดูทั้งทางนวนครและโรจนะแล้วก็ test ทั้งคู่นะครับก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะฮะเราก็ ซึ่งมันก็เป็นตัวช่วย indicator ให้เราให้กับทางทีม contractor เองด้วยมันสร้างความมั่นใจว่าโอเคเราใช้ตรงนี้เรา safe นะเรา ไม่ต้องไปทำ facing หน้าอีกก็ได้นะครับการทำ facing หน้าเหมือนที่ รังสิตก็ทำให้สวยงามขึ้น แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีเวลาเรามีbudget แค่ไหนนะครับครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่test น้ำเราขนาดทหารเรือเขาให้ทหารเรือเอาเรือมาลองวิ่งมาตีน้ำ ให้ นายกรัฐมนตรีไปดูว่าโอเคมันไม่รั่วจริงนะครับ อันนี้ก็เคยก็ออกข่าวถ้าลองไปดูได้นะครับ ครับในส่วนของนอกจากการปิดล้อมด้วยตัว sheet pile แล้วเนี่ยเราก็มีประเด็นเรื่องของทางเข้าออกนะฮะทางเข้าออกตรงติดกับถนนใหญ่นิคมต้องเข้าออกได้ตลอดเวลาเพราะนั้นเราก็ต้องไปปรับรูปแบบเป็นตัว Earth Dike ขึ้นมาเป็น ramp earth ramp ขึ้นมานะครับแล้วก็มีการ ถมดินทำถนนขึ้นมาเราก็มีการประยุกต์ใช้ในเรื่องของ sheet pile ที่เป็นคาร์บอนแล้วก็ตัว RC wall ที่ precast มาหรือว่าหล่อมาแล้วก็เราก็ใช้ ลักษณะของตัว MSE นะฮะพวก Earth Reinforcement มาช่วยเพื่อลด deflection ของตัว wall เพราะเราไม่ได้ทำตัว retaining wall ที่ใช้เข็มนะฮะ เนื่องจากไฮมันสูงเราก็จะใช้ MSE wall มาช่วยนะครับ นี่ก็เป็นรูปแบบนะฮะต่อไปก็เป็นเรื่องของทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพนิดนึงนะฮะก็ที่นี่ก็จะเป็นท่วมที่ 4.4 อันนี้มหาวิทยาลัยก็ได้รับความเสียหายค่อนข้างมากแลบเครื่องเสียงแลบอะไรต่างๆของมหาวิทยาลัยกรุงเทพเสียหาย100 กว่าล้านในช่วงที่น้ำท่วม นะฮะ แลบของทางนิเทศศาสตร์ของเขาค่อนข้างจะสำคัญนะฮะเขาก็ต้องลงทุนก่อสร้างของ part นี้ก็ประมาณ150 ล้านที่ลงไปใหม่นะครับก็ทั้งรอบพื้นที่ประมาณ 5 กิโลนะครับ ก็มีการปรับปรุงนะแล้วก็มีการเลือก type ต่างๆ มีเรื่องของใช้ sheet pile เรื่องของทำ ลักษณะคล้ายๆ T-wall นะครับแล้วก็ตัว earth dike ที่จะทำด้านหน้านะครับ แล้วก็มีการใช้ earth ดิน earth dike เนี่ยตรงบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยนะฮะ ครับแล้วก็มีการเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นโซนที่เราพยายาม ออกแบบให้เขาว่าโอเคมาทำ earth dike ด้านหน้าเพื่อ ให้มัน green แล้วดูสวยอะไรอย่างนี้ก็ยังพอรักษาสภาพไปได้นะฮะในส่วนของ ทางเข้าออกไม่สามารถจะทำ earth dike ได้เหมือนทางนวนคร หรือว่าโรจนะก็มาใช้ระบบของ ประตูที่ soft lock ที่เป็นสำเร็จรูปของอลูล็อกอะไรต่างๆ ที่เราก็มาใช้แผ่นเสียบนะฮะก็เป็นสิ่งที่ ผสมผสานกันนะครับ อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องประยุกต์ใช้ตาม site constraint นะฮะเรามีสภาพ จำกัดเราก็ต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างทั่วไปนะครับ เป็นภาพที่เราปรับปรุงอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ water บ่อน้ำฝนนะฮะอย่างที่ว่าเรา การน้ำเข้าเราก็ต้องมีการที่จะทำเอาน้ำออกได้นะมหาวิทยาลัยก็มีพื้นที่ที่มี pump station หรือว่านวนครหรือจนะเองก็มี pump station หลายหลาย pump station ที่ต้องมีการสูบออก เราก็ต้องมา modify จาก piping ที่วิ่งผ่านธรรมดาเนี่ยให้ over ข้ามตัว flood wall ไปนะฮะ มีบางส่วนของนวนครก็พยายามจะขอทะลุ sheet pile แต่ว่าเราก็ต้องทำโดยใช้ retaining wall เข็ม แต่ว่าด้านหลังเองเนี่ยเราก็จะใช้ตัว sheet pile wall มาเป็น cut off เหมือนเดิมนะครับ จริงๆของตัวนี้เนี่ยมันก็มีเรื่อง มีการใช้ jet grout เพื่อการขุด แล้วก็ใช้ jet grout เองเป็นตัว cut off wall ด้วยบางส่วนนะฮะ ก็มีผสมผสานนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ construction นะครับ ก็จะเห็นว่า ของ มองเทพนะครับ การตอกเนี่ยเรามีทั้งใช้ทั้งปั้นจันตอก แล้วก็ตัว เครื่องจักรเนื่องจากว่า ทุกคนต้องการป้องกันตัวเองหมด เพราะฉะนั้นเครื่องมือขาดแคลนนะฮะขาดแคลนอย่างมากไม่สามารถจะหา crawler crane หรือว่าตัว PC เขาเรียกอะไรแบ็คโฮมาปักได้ ก็ต้อง modify ยอมใช้ปั้นจันสานเข้ามาตอก แต่ว่ามันก็ต้องมา keep เรื่อง alignment ให้ได้ เพราะว่าสิ่งสำคัญของการ keep alignment นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปต่างๆ อันนี้กรณีที่ตัวอย่างที่ว่าเมื่อ การตอกไม่ได้ใช้ guide wall ที่ดีพอ หรือการควบคุมคุณภาพไม่ดีก็จะมีการเอียงเป็นรูปแฟนพัดไปนะฮะหรือว่าการตอกที่ด้วยปั้นจันเนี่ยบางทีตอกไม่ลงก็จะใช้เข็นและจนหัว sheet pile เสียหายอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของการ control หน้างานว่าจะต้องทำยังไงวิธีการออกแบบการก่อสร้างให้เหมาะสม นะ อันนี้ก็คือตอกในน้ำแล้วใช้ barge ตอกก็จะทำให้การ control alignment ค่อนข้างลำบากนะครับ ก็ ถือว่าเป็นคอนกรีต sheet pile ในยุคของป้องกันน้ำท่วมที่ผ่านมาเป็นพระเอกตัวหนึ่งที่เราสามารถจะมาใช้ ที่แข่งกับเวลาได้นะครับ แล้วก็ในทฤษฎีของการทาง soil mechanics ก็ช่วยให้งานมันผ่านไปได้ด้วยดี เพื่อรักษา ภาพลักษณ์ของเมืองไทยเอง รักษาพื้นที่เศรษฐกิจต่างๆนะครับ ครับของผมก็คงมีเท่านี้นะครับ ก็ขอแชร์ในเรื่องของประสบการณ์เรื่องการออกแบบและก่อสร้างตรงนี้ครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณมากครับพี่ประเทืองครับ น่าสนใจนะครับ แล้วก็ระบบ sheet pile แบบนี้นะครับ ก็เหมาะสมกับเวลาด้วยใช่ไหมครับเนื่องจากเวลามีน้อยนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นหลายที่หมายถึงว่าเวลาก่อสร้างนะฮะไม่ใช่เวลานี้นะครับ เวลาบรรยายก็น้อยด้วยนะครับ
ครับครับ
ต้องขออภัยพี่ประเทืองด้วยนะครับ เวลาน้อยนะครับ เรียนเชิญพี่มนูนอีกสักครั้งหนึ่งครับนะฮะรบกวนให้เกียรติมามอบของที่ระลึกนะครับ ให้กับคุณประเทืองอินคุ้มนะครับ เชิญครับพี่
คือระบบป้องกันน้ำท่วมนี่นะครับ ผมดูแล้วหลายการทำไมแม้แต่กรมโยธาและที่คุณประเทือง present เนี่ยก็มีความกังวลใจนะครับว่าระบบต่างๆเป็นการช่วยตนเองนะครับ โดยที่ภาพใหญ่เนี่ยไม่มีใครดูแลเลย ผมยังคิดว่าถ้าน้ำท่วมปี 54 มาเนี่ยมันจะท่วมหนักกว่า 54 ที่ผ่านมาที่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าภาพนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณประเทืองพูดรัฐบาลควรจะเป็นเจ้าภาพ แต่ตอนนี้ผมไม่ทราบว่า เจ้าภาพทำอะไรอยู่นะครับ ครับอันนี้แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยลงทุนไปมหาศาลผมว่า คืออันนี้เนี่ยนะผมเนี่ยเป็นลูกชาวสวนนะครับ คนเมืองนนท์เนี่ยจะทำ ได้เนี่ยรอบสวนครับเป็นแปลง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 ไป เพราะฉะนั้นถ้าแปลงนี้มันเฟลแปลงอื่นยังอยู่ แต่นี่เนี่ยถ้าพังอีกนะก็เรียบร้อยนะอย่าง โรจนะเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องนึกถึงว่าไอ้ภูมิปัญญาคนโบราณ ปู่ย่าตายายเขาทำอะไรไว้ แล้วเขาอย่างไรเพราะฉะนั้นเราต้องมองให้ดี ผมก็ไม่รู้ว่าการมองภาพรวมของการแก้ปัญหาน้ำท่วมในภาคกลางเนี่ย มันมี solution ที่เหมาะสมอย่างไรหรือไม่นะครับ ก็อยากจะระดมสมองเนี่ยเยอะๆหน่อยหัวโตๆทั้งหลายแหล่เนี่ยมาช่วยคิดหน่อยครับผมขอพูดแค่นี้ครับ
ขอบคุณครับ อาหารกลางวันนะครับ ห้องกมลพรชั้น1นะครับ แล้วก็ห้องพรีมาวิลล่านะครับชั้น1